ตำบลหนองสองห้อง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เป็นหนึ่งในพื้นที่ 12 ตำบลของอำเภอบ้านแพ้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 10 หมู่บ้าน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองสองห้อง มีนางสาวจิราวรรณ ทรงสุขเกษตรพร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลหนองสองห้อง เป็นหัวหน้าคณะทำงาน และมีคณะทำงานอีกจำนวน 9 คน ที่ทำการตั้งอยู่เลขที่ 78 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองสองห้อง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร บทบาทหน้าที่ของคณะทำงานได้แก่ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการ 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิก 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา 4. ประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงาน 5. ติดตามการดำเนินงานกองทุน และ 6. รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค ให้คณะอนุกรรมการอำเภอทราบ การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองสองห้อง มีความเข้มข้นตั้งแต่การพิจารณากลั่นกรองโครงการ ก่อนส่งต่อไปยังระดับอำเภอ และมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพ้ว ในการติดตามหนี้ค้างชำระของสมาชิกในตำบล ปัจจุบัน ตำบลหนองสองห้อง มีลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพียง 7 โครงการ และมีหนี้เกินกำหนดชำระเพียงร้อยละ 1.01 คณะทำงานยังมีการส่งเสริม สนับสนุน เสริมสร้างอาชีพและรายได้ ให้คำปรึกษาสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้คำแนะนำในการเขียนโครงการ เพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน และส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า ทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด คณะทำงานมีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ทั้งในการประชุมระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน อีกทั้งยังมีการใช้ช่องทางสื่อออนไลน์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานอีกด้วย คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองสองห้อง และสมาชิกทุกคน มีความพร้อมในการปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ มีความรักความสามัคคี และความร่วมมือร่วมใจกัน ที่สำคัญคือมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สามารถถ่ายทอดให้สมาชิกในพื้นที่รับรู้รับทราบได้เป็นอย่างดี จึงทำให้การบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในระดับพื้นที่ของตำบลหนองสองห้อง เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และบรรลุเป้าหมายของกองทุนในระดับที่ดีมากมาโดยตลอด